สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมนะคะมาเล่นกันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่หวานนะคะ กับน้องมีเธอค่ะ คนไหนมีเธอ มีเธอค่ะ
Uh-oh.
จุ๊บจุ๊บ วันนี้นะคะแม่หวานกับมีเธอนะคะ จะมาชวนทุกคนนะคะ เล่นกิจกรรมนะคะ กับลูกง่าย ๆนะคะ อุปกรณ์นะคะ ไม้ไอติมนะคะ ที่เป็นสีสีไหนมีเธอโชว์สีสีอะไรลูก เอ๊ะสีชมพูใช่ไหมมีเธอถือ อันนี้นะคะ เป็นแบบว่าที่นึ่งหม้อข้าวนะคะ เดี๋ยวจะให้มีเธอเล่นนะคะ มีเธอใช่ นี่ โอเค เดี๋ยวมีเธอจะเล่นให้ทุกๆคนดูนะคะ ว่าสนุกแค่ไหนค่ะ เล่นยังไงคะ นี่ เราก็เอาไม้นะคะ นี่สีเขียวนะคะ เอามาใส่นะคะ ให้ลูกๆนะคะ ใส่ในรูให้ได้นะคะ นี่ไปมีเธอไปลองทำลูก มาเร็วนี่คุณแม่ได้สีเหลือง มีเธอเอาสีอะไร เสียบเข้าไปเลยค่ะ รูไหนดี โอเคค่ะ เอาอีก เอาสีอะไรอีก สีชมพูสิ สีชมพูสิ นั่นสีชมพู โอเคค่ะ นี่ในนี้อ่ะในนี้อ่ะลูก ในนี้อ่ะสีม่วงไหมม่วงม่วงม่วงอยู่ไหน สีม่วงหยิบมาเลยค่ะ เก่งมากลูก สีม่วงเก่งมาก มีเธอเอามาใส่ในนี้เลยค่ะลูก หยิบสีส้มมาให้คุณแม่สิคะ โอเค สีส้มนะคะ แล้วก็เสียบลงไปในรูเลยลูก อ่ะเสียบเลยนี่สีส้มมีที่หยิบมาให้แล้ว อ่ะเสียบลงไปเลยค่ะ ในรูไหนดีลูก สีอะไรคะ สีส้มเก่งมากค่ะ คะ
พู
ชมพู สีอะไรคะ
อังมัง
ม่วง พูดใหม่
อังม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 ัง
อะไรคะ
เอ็นเล่น
สีแดงมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แม่หวานแล้วก็น้องมีเธอนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เย้